จอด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 
นั่นเดินจะเดินหนีแล้ว
จอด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 
คล่อมรถแล้วคล่อมรถแล้ว
พี่บอยอยู่เฉยๆไม่ต้อง ให้ตำรวจเป็นคนจัดการ พี่บอยอยู่เฉยๆไม่ต้องลง
รู้แล้วรู้แล้วตำรวจลงที่ที่ตำรวจโง่ตำรวจเปิดทางหลังทำไมอ่ะ
ลงดิ ลงดิลงดิ
ทำไมอ่ะ
ลงเลยลงล็อกเลย
พี่ พี่ตำรวจไปแล้วค่ะ
ไปแล้วพี่นะ
พี่คะ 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 พี่บอยอยู่เฉยๆก่อน ไม่ใช่รถอาจจะไม่ใช่รถเรา
นี่รถนี่อ่ะนี่
อยู่เฉยๆให้ตำรวจคุย
ดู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 
อ้าวอ้าว
สวัสดีค่ะพี่ แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ
พี่จะล็อกคุณแม่ผมไม่ได้ล็อก
อ๋อพี่บอย
อ้าวอ้าวลงรถ
พี่บอยอย่าทำเขาปล่อยปล่อยพี่ใจเย็นนะคะ
อ่าดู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 
อ้าว
อ่าดู
ดูรถค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ลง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 มายืนนะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่
นั่งลงนั่งลงนั่ง
พี่บอยหยุดหยุด
ลง นั่งลง
นั่งลงก่อน
เดี๋ยวไปเตะผมไม่ได้ ผมไม่ได้
เฮ้ย
ไม่ทำไม่ทำไม่
ทำอะไร
นั่งลงลงลง
ทำไม่ทำ
ไม่ได้
ตำรวจบอกนั่งลงก่อน
นั่งลง
เฮ้ยถ่ายวีโอไว้ไปเคลียร์
เตะผมนะเอาใครจะ
ไม่ทำพี่ไม่มีใครทำ
ไม่ ไม่เตะไม่มีใครเตะไม่ใช่เดี๋ยวพี่เตะ
ไม่มี พี่หนูอัดวิดีโอไว้ไม่มีใครทำ
นั่งลงไม่เตะตำรวจอยู่
เนี่ยผมเนี่ยผมนั่งนี่ได้ป่ะผมไม่ได้ผมเตะ
ได้
ใครจะเตะ
พี่บอยมานี่มานี่
เตะหน้าผมไม่ได้ผมไม่ใช่รถ
ไม่เตะไม่เตะ ไม่เตะค่ะไม่มีใคร
อยู่กับตำรวจใครจะเตะ
ไม่ได้ผม
ทำ
เตะเราก็ไปแจ้งความที่เขาทำร้าย
เตะหน้า
เออ
ไม่เตะค่ะไม่ทำไม่
นั่งลง
นั่งลง
ทำออกไป
อยู่กับตำรวจ
ดูได้ดูได้
ค่ะขอดูรถเฉยๆค่ะ
ครับครับครับ
เอออยู่กับตำรวจไม่กลัวอะไร
โอเคค่ะ
ได้ได้ได้
อ่ะนั่งลงนั่งยองลง
โอเคค่ะ
เราไม่กลัวอะไรอยู่กับตำรวจ
ไม่ได้กลัว
เฮ้ยตำรวจเป็นพยานอยู่
เออ
ได้ครับอ่ะดูเลย
เออใครมาเตะอ่ะเองก็
เออ
ไม่มีใครทำ
ทำไม
นี่นะทะเบียน
เออเขารับปากแล้วเนี่ยเขารับปากแล้วเนี่ย
อ่ะดูเลยไม่ใช่
ขอดูรถเฉยๆ
แล้วผมแล้วอ่ะดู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 
เออ
ติ๊กเกอร์ก็เห็น
ไหนแล้วทิกเกอร์เห็น
น่ะรอยติ๊กเกอร์อยู่
พี่บอยหยุดนั่งก่อนนั่งก่อนใจเย็น
นั่งลง
นี่นะ
นั่งลง
นั่งไม่ใช่ไม่ใช่ดูนี่ทางนี้
เออ ก็ดูแล้วก็บอกนั่งเฉยๆดิ
นั่งเฉยๆเองอย่าพูด เออดูดิดูดิ
ถ้าเรานี่เราก็พยายามให้คืนได้
เอาเลขเครื่องให้ตำรวจดูเฉยๆ ถ้าไม่ใช่คืนพี่เขาไป
มันไม่มีปัญหาหรอก ถ้าเราว่าปากความเราก็พยายามได้ถ้าเขาก็ปากความ
ใช่
เขาเด็กหออยู่ตรงนี้
เราเนี่ย
ถอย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 เดี๋ยว
รู้ไหม
ถ่ายถ่ายไว้ก่อนถ่ายไว้ก่อน
ก่อน
เขาก็ปากความเราเราก็ไปแจ้งได้
เอาดูดูเลขเลขเครื่องนี้เลขเครื่อง
มันไม่ใช่เรื่องยาก
พอพอพลิกไปพลิกพลิกไปฝั่งโน้น
ไม่เป็นไรพี่ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร
มันมี มัน
ดูดู
หนู
เออ
ดูเลขเครื่อง
หนูแค่ตามหารถเฉยๆค่ะ ถ้าไม่ใช่หนูขอโทษด้วย
ได้ได้ได้
เออ อันนี้เป็นรถใครรถเราใช่ไหม
ครับรวมถือสาย
เออเราก็
ก็ดูหมายเลขเครื่องครับ
อยู่ตรงเกียร์เนี่ยลองเอาไฟฉายส่งไปเอาเราตับฉายแล้วเช็ดดูดิ
ป้าวางของเขาวางไว้หน้าตะกร้า